มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง เกี่ยวข้าวเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ลูกนาวะหนู
หน้าหนูมองโปรยกี
อะไรยางมันมัว
พี่ปุ๊กโดนแน่ ถ่ายปูลูกก่อน
วิดีโอนะ
นำจำติลอนำจน เออ ปนาคนดาราอะไร
ก็มันครัวไว้ตุ๊ก มันอยู่ไอ้เต้ครัวไว้ตุ๊กเนี่ย ป้าไม่ปิดอะไรไว้
แค่สี่บวก ข้างล่างก็เป็นของแม่เจ๊ก จากถนนพานาผมไป ฝั่งโน้นเป็นของแม่เจ๊ก ของแม่เจ๊กตอนนั้นมันสามบวกลงไปล่างเลย บวกมาตอนนี้มันเป็นสองบวก
อันนี้ได้สนับนั่นนี่เนาะ อันนี้นะสนับ
ใจเย็นลูกพี่ โอ้ ทำไมได้นอนล่ะ โอ้ ขึ้นเอ้ย อ๋อ อ๋อ อะไร
อินเดียนะ ใช้ไปตะเกียบ ไปดะ ไปแวะวัดตะเกียบละ
โอ้โห สุดยอด เก่งมาก